สำหรับผู้ที่ได้รับยกเว้นไม่ต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพควบคุมเป็นการชั่วคราว ให้มีมาตรฐานความรู้วิชาชีพ เพื่อเป็นคุณสมบัติให้ผู้ที่ปฏิบัติงานในสถานศึกษา ที่ได้รับหนังสืออนุญาตให้ประกอบวิชาชีพครู โดยไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต้องเข้าอบรมหลักสูตรมาตรฐานความรู้วิชาชีพครูจำนวน 7 Module ซึ่งประกอบไปด้วย Module ที่ 1 การเปลี่ยนแปลงบริบทของโลก สังคม และแนวคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง Module ที่ 2 จิตวิทยาพัฒนาการจิตวิทยาการศึกษา และจิตวิทยาให้คำปรึกษาในการวิเคราะห์และพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ Module ที่ 3 เนื้อหาวิชาที่สอน หลักสูตร ศาสตร์การสอนและเทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ Module ที่ 4 การวัด ประเมินผลการเรียนรู้ และการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน Module ที่ 5 การใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา Module ที่ 6 นะคะ เป็นการออกแบบและการดำเนินการเกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษา และ Module ที่ 7 จิตวิญญาณความเป็นครูและจรรยาบรรณของวิชาชีพ หลักสูตร 7 Module นี้สำหรับผู้ที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพควบคุมเป็นการชั่วคราว ให้มีมาตรฐานความรู้วิชาชีพ และเป็นคุณสมบัติเพื่อขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เมื่อเข้ารับการอบรมและเทียบความรู้แล้วจะได้รับ P-License ไปปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษาของรัฐและเอกชนได้ หลังจากนั้นสามารถเข้ารับทดสอบและประเมินสมรรถนะทางวิชาชีพครู เพื่อขอ B License ต่อไป